สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่ เคารพทุกท่าน วันนี้ มันมีปัญหา หัวใจ และก็ปัญหาทางสมองที่ชัดเจนขึ้น แล้วผมก็จะรับหน้าที่ ลองนำเสนอดูซิว่า เราจะอธิบายหรือจะเข้าใจเขายังไง พี่น้องครับ ประเด็นปัญหา ในขณะนี้เนี่ยเรามีความจำเป็นต้องทำความเข้าใจอยู่ดังนี้ เราไม่ได้ต้องการแค่มีเลือกตั้ง เราไม่ได้ปฏิเสธเลือกตั้ง แต่เรารู้ดี ว่ามีเลือกตั้งแล้ว อาจจะออกมาเป็นการตั้งเผด็จการก็ได้ หรือเป็นประชาธิปไตยก็ได้มันไม่แน่ มันขึ้นกับเงื่อนไขหลายเงื่อนไข เพราะฉะนั้น ใครก็ตาม อย่างเช่นเพื่อนอาจารย์รุ่นเดียวกับผมเป็นจำนวนมากไปตั้งสมัชชาปกป้องประชาธิปไตย เขาบอกว่าพวกเราเนี่ยปฏิเสธการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นพวกเราไม่เป็นประชาธิปไตย ท่านอาจารย์ครับ เข้าใจพวกเราผิดไปแล้วครับ เราน่ะละเป็นประชาธิปไตย อาจารย์น่ะเป็นได้แค่นักเลือกตั้งและถูกเผด็จการหลอกแดกเท่านั้นเอง อเมริกามีการเลือกตั้ง แล้วก็ลงเอยเป็นสังคมการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยจริงๆ บ้านเราก็มีเลือกตั้งมานานหลายหน หลายครั้งเราก็เป็นประชาธิปไตยมีเสรีภาพ มีการถกเถียงมีการรับฟัง แต่ตั้งแต่ปี 2544 ตั้งแต่มีระบอบทักษิณขึ้นมาเนี่ย การเลือกตั้งของเรากลายเป็นว่า ตั้งแล้วเลือกแล้วสิ่งที่ตั้งขึ้นมามันไม่ใช่ประชาธิปไตย มันเป็นอะไรครับ มันเป็นเผด็จการทุน ถ้ายังไม่เข้าใจก็ตอบนี้ก็ได้มันเป็นเหี้ย มันไม่ได้ถือ พี่น้องฮะ สิ่งแรกที่สำคัญที่สุด ซึ่งผมคิดว่าเป็นความผิดส่วนหนึ่งเนี่ยที่สำคัญมากๆจากการร่างรัฐธรรมนูญปี 40 คือเราไปประกันการลงทุน ของพ่อค้าของนายทุน เราได้บังคับ ให้สสสมัครต้องสังกัดพรรค แล้วบังคับถ้าคุณออกจากพรรคคุณขาดสมาชิกภาพ แล้วยังเติมอำนาจให้พรรคอีก ให้สามารถเลือกใครต่อใครมาเป็นสสบัญชีรายชื่อ เพราะเราไปประกันการลงทุนของนายทุน นี่คือสาเหตุสำคัญที่สุดพี่น้อง เพราะฉะนั้นเมื่อเราสร้างกฎหมายไว้อย่างนี้ แล้วมาเจอนายทุน พี่น้องคิดดูทักษิณเนี่ย ทักษิณนี่เป็นทั้ง ตำรวจ แล้วก็พ่อค้าขี้โกง นึกดูดิครับ ตำรวจเหี้ยกับพ่อค้าขี้โกงเนี่ยออกมามันเป็นอะไร เขามองเห็น เลยว่า ถ้าเรานึกเสียว่าการ ตั้งพรรคการเมืองนี่คือตั้งบริษัท แล้วถ้าเราได้อำนาจ เราสามารถที่จะ สร้างมูลค่า ให้กับธุรกิจของเราอย่างไร เราจะคืนทุนได้อย่างไร คนทั้งหลายซึ่งไปเดินเข้า เป็นเลือกตั้ง พวกนี้คือลูกค้า ที่ต้องซื้อ ซื้อด้วยเงิน ซื้อด้วยประชานิยมแล้วมันจะไปไหน ผู้กว้างขวางตามซอกซอยตามท้องถิ่นต่างๆซื้อมันหมด เอามาใส่เสื้อไทยรักไทย แล้วเขาลงทุนจริงๆเขาซื้อจริงๆพี่น้อง ตอนแรกนะครับนี่ Inside Story ตอนแรกทักษิณยังคิดไม่ออก ยังคิดจะตั้งพรรคโดยวิธีหาคนรุ่นใหม่ หาคนที่มีปัญญามีเครดิตเอามาลงสมัครสส วุ่นอยู่พักหนึ่งคุณอุทัยพิมพ์ใจชนไปบอกแก บอกท่านทักษิณ ไปเสียเวลาสร้างรถยนต์ทำไม ก็ไปเอารถยนต์จากที่อื่นมาตั้งเป็นโชว์รูม เป็นผู้แทนจำหน่ายเท่านั้นก็รวยแล้ว เท่านั้นแหละครับ เงินออกมาจากบริษัทชินคอร์ปทันที 4,000 ล้านบาท ผมเป็นครส.ผมตรวจกับมือ เอาเงินออกจากชินคอร์ป 4,000 ล้านบาท เงินก้อนนี้ เข้าใจว่าจะเป็นเงินที่ได้จากการ สวอปค่าเงินบาทที่สิงคโปร์ เพราะแกเป็นคนรู้ข้อมูลภายในว่าเงินบาทกำลังจะตก แกก็ไปสวอปไว้ก่อนแล้วก็กำไร มันคนคนนี้โตเอาเงินที่ได้จากการทุจริตจากข้อมูลวงในในราชการเนี่ยเอามาลงทุน 4,000 ล้านเอามาทำอะไร กวาดซื้อสส ทุกพรรค เขากล้าลงทุนเพราะรัฐธรรมนูญประกันการลงทุนเขาไว้พี่น้อง เขาถึงกล้าลงทุนตั้ง 4,000 ล้าน อ๋อไอคนนี้30มานี่เอาคนนี้เสียงดีหน่อย50เอาคนโน้นได้นี่แล้วมาไอ้โน่นอีกเป็นพวงเอาไป100ซื้อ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  เราจับคนพวกนั้นมาใส่เสื้อสีแดงแล้วกลายเป็นควายในที่สุด พี่น้อง เพื่อนผมพี่น้องผมที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยก็รู้จักกันหลายคน ผมถามคุณตรงๆเถอะ คุณยอมได้ยังไง คุณมีความรับผิดชอบคุณก็ควรจะมีอำนาจ คุณยอมให้เขาสั่งให้ยกมือยกไม้เสร็จแล้วถูกประชาชนด่าแก้ตัวก็ไม่ได้ มีแต่ความรับผิดชอบแต่ไม่มีอำนาจ นี่แหละฐานะอย่างนี้เขาเรียกว่าควายคุณยอมได้ยังไง ทำไมเป็นอย่างนั้น ปี 49 จับได้ว่าขายหุ้นแก้กฎหมาย ให้ต่างชาติถือหุ้นโทรคมนาคมได้จาก 25 เป็น 49 วันรุ่งขึ้นขายหุ้นให้สิงคโปร์ทันที เขาเอามือพวกคุณยกมือแก้กฎหมายเพื่อเขาจะขายหุ้น ขายสัมปทานของประเทศให้ต่างชาติ คุณทำไมไม่ไล่เขาออก คุณต้องไล่เขาออกคุณเป็นผู้แทนประชาชนหัวหน้าเหี้ยๆอย่างนี้คุณต้องไล่เขาออก ทำไมคุณไม่ไล่ คราวนี้เหมือนกัน คุณไม่รู้เลยใช่ไหมว่าเขาจะ แก้กฎหมายนิรโทษเนี่ยเพิ่มการนิรโทษคดีคอร์รัปชันเข้าไปพวกคุณไม่รู้เลย เขาแก้กัน 2-3 วันก่อนเข้าสภา เสร็จแล้วก็สั่งพวกคุณบอกอย่าไปไหน ยกมือเดี๋ยวนี้ไม่งั้นไม่ส่งลงเลือกตั้ง พวกคุณก็นอนหลับเขากดออดเรียกมาคุณก็กดแล้วคุณก็กลับไปหลับ ทำไมคุณเป็นอย่างนั้น คุณซวยเพราะเขาทำไมคุณยอมงั้นได้ยังไง คุณลืมพวกเราได้ยังไงนี่คือประชาชนคุณลืมประชาชนได้ยังไง นี่คือข้อหาทรยศ เพราะฉะนั้นเราต้องบอกไปทั้งโลก เราไม่ได้ปฏิเสธการเลือกตั้ง นี่ไม่ใช่การต่อสู้ระหว่างประชาธิปไตย กับอำมาตย์เราไม่มีพลเอกเปรมอยู่ข้างหลัง ในหลวงท่านเป็นดาวนำทางท่านไม่ได้มายุ่งกับเรา เราโตแล้ว นี่ไม่ใช่การต่อสู้ระหว่างประชาธิปไตย กับพวกก่อความวุ่นวาย ปฏิเสธรัฐธรรมนูญ แต่นี่คือการต่อสู้ ระหว่างประชาชนกับคนทรยศ พี่น้องนี่คือสาระที่สุด เขาทรยศเราเขาลืมเรา เพราะฉะนั้น คุณยิ่งลักษณ์คุณก็เหมือนกัน ส่องกระจกดูสิแล้วถามตัวเองที่ว่าคุณเป็นคนหรือเปล่า ถ้าคุณเป็นคน คุณต้องมีสติมีปัญญามีความรับผิดชอบคุณยอมตัวเป็นหุ่นให้พี่ชายเขาใช้ ให้คนเขาเบิ้ลคุณเขาเยาะเย้ยคุณหัวเราะคุณทั้งบ้านทั้งเมือง ด่าคุณทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ยคุณทนอยู่ได้ยังไง สิ่งที่เกิดขึ้นคุณไม่ได้ทำ ปัญหาที่เกิดขึ้นคุณไม่ได้ทำ พี่ชายคุณเป็นคนทำทั้งนั้นแล้วความซวยตกอยู่กับคุณ แล้วคุณยังทนอยู่อีกเหรอ คุณเป็นคนหรือเปล่า เป็นคนจงยืนขึ้น เป็นสิ่งที่เราต้องการ จากพี่น้องคนไทยทั้งปวงรวมทั้งคุณยิ่งลักษณ์และพรรคเพื่อไทยด้วยก็คือจงมีเสรีภาพคืนมา จงเอาความเป็นคนขึ้นมายืนแล้วดูบ้านดูเมือง ถามตรงๆครับพี่น้อง เขาถามไปถึงพวกนั้นด้วย เสียเวลาสัก1 ปีเนี่ย ทำบ้านเมืองทำโครงสร้างการเมืองให้มันเรียบร้อย แล้วก็มีความเห็นพ้องต้องการยิ้มแย้มแจ่มใสเลือกตั้งได้รัฐบาลที่ทุกคน ยินยอมพร้อมใจและพาบ้านเมืองแก้ปัญหาไปได้ กลับหักด้ามเท้าด้วยเข่าดื้อไปตั้งแต่ตรงนี้ กูจะเลือกสักอย่าง อะไรเกิดขึ้นกูก็ไม่ยอม คิดว่าไปได้เหรอ ประเทศไม่ชิบหายเหรอ เศรษฐกิจมันไม่เจ๊งเหรอ คนมันไม่แตกกันทั้งบ้านทั้งเมืองเหรอ จงเป็นคน พอเป็นคนแล้วจงมองไปยังพี่น้องทั้งหมด ไม่แบ่งสีแบ่งเรา เรามีส่วนรวมมีส่วนรวมที่ต้องรักษามีความรักที่ต้องจับมือกัน ทำไม ไปเป็นควายให้เขาสั่งอยู่ได้กลับมาเป็นคนแล้วเป็นส่วนหนึ่งของประชาชนครับ นี่คือคำขอจากราชดำเนิน ข้อหนึ่ง มันเสียหายอะไรมันดีไหมครับคุณยิ่งลักษณ์ และเพื่อนๆพรรคเพื่อไทยและพี่น้องเสื้อแดงมันเสียหายอะไร ถ้าเราจะบอกว่าสสสามารถย้ายพรรคได้ เขาเป็นผู้แทนราษฎร ถ้าก็เห็นว่าพรรคมันเลว เขาไม่มีสิทธิ์ออกแล้วทำไมต้องขังเขาไว้ มันเสียหายอะไรถ้าเราจะบอกว่าใครจะลงพรรคเพื่อไทยเนี่ยให้สาขาข้างล่างเป็นคนตัดสินเป็นคนเลือกไม่ใช่ยิ่งลักษณ์สั่งหรือภูมิธรรมสั่งหรือทักษิณสั่ง เรากำลังสร้างผู้แทนที่แท้จริงมันต้องเริ่มจากเสรีภาพตั้งแต่ต้น จนดำรงตำแหน่ง เสียไหมครับคุณยิ่งลักษณ์ไม่ดีเหรอฮะ ในพรรคคุณจะได้เป็นคนทั้งนั้นแล้วมีอะไรก็เถียงกัน แค่นี้เสียไหมไม่ยอมเหรอ แล้วในสภา คุณยิ่งลักษณ์ครับและพรรคเพื่อไทย เอาไหมมันเสียหายตรงไหน ประธานสภาคนไหนไปสมคบคิด กับฝ่ายบริหารใช้อำนาจสภาโดยบิดเบือน ถูกถอดถอนได้คนอย่างไอ้จ้าเอ๋ต้องถูกถอดถอนอย่าให้มันนั่งอยู่อีกเอาไหม เป็นประธานสภาแล้วยังไปถือหางถือข้างถือสีแล้วก็ไปปิดปากเสียงข้างน้อย แล้วสภามันจะอยู่ได้ยังไง เลือกเท่าไหร่ก็แตกการงานก็ทำไม่ได้ทะเลาะกันทั้งปีทั้งชาติเลือกไปทำไม เลือกสสไปแล้วเลือกแล้วกลายเป็นควายหมดเลือกไปทำไม สภาก็ทะเลาะกันทั้งวันเลือกไปทำไม ไม่ได้เรื่อง เสรีภาพอีกข้อหนึ่ง เสรีภาพในสภาเสรีภาพในการเลือกตั้งในพรรคการเมืองเสรีภาพข้อที่3ที่สำคัญที่สุด คือเสรีภาพของสื่อ สื่อของรัฐจะต้องไม่อยู่ใต้อำนาจรัฐบาลอีกต่อไปต้องเป็นมืออาชีพ บอร์ด คณะกรรมการที่ดูแลสื่อของรัฐ ต้องมาจากภาคพลเมืองส่งคนไปดูแล รัฐอย่ามายุ่งอย่ามาสั่ง เขาจะสร้างนิยายเหนือเมฆเขาจะส่งใครไปทำข่าวเรื่องของเขารัฐบาลทำหน้าที่ไปถูกผิดประชาชนตัดสินยอมไหมยิ่งลักษณ์ ยอมไหม นั่นสิ่งที่เราขอเสรีภาพครับคุณยิ่งลักษณ์ เราไม่ได้ขอปฏิรูปอะไรลอยๆเราเอาความเหี้ยของพวกคุณมานะแล้วเราจะแก้มาให้มันมีอีก เท่านั้นเอง บ้านเมืองตอนนี้ถ้าเปรียบเป็นเล้าไก่ รูมันเป็นกรงนี่มันเป็นรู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 ตะข่ายนี่เป็นรูหมดแล้วเหี้ยมันเข้ามาหมดตามรูนี้ เราต้องการจะอุดรูนี้ ให้เลือกตั้งแล้วเนี่ยให้มันได้ผู้แทนจริงๆให้มีเสรีภาพในสภามีเสรีภาพในสังคม ขอแค่นี้ไม่ให้เหรอเสียเวลาปีหนึ่งแล้วบ้านเมืองเดินได้ได้ประชาธิปไตยแท้จริง ทำไมไม่ยอม แค่นี้เอง ผมไม่เข้าใจจริงๆบ้านเมืองนี้ในโครงสร้างแบบนี้พี่น้อง เลือกแล้วเนี่ยได้เหี้ยทุกทีมันเรื่องอะไร10 กว่าปีมาเนี่ย แล้วพอมันเชี่ยแล้วเราจับมันได้ แทนที่มันจะลาออกวางมือ มันบอกเลือกตั้งใหม่ ทำไมการเลือกตั้งกลายเป็นแหล่งเพาะเหี้ยแล้วทำให้เหี้ยแข็งแรงขึ้นมาเรื่องอะไร นี่ต่างหากคือปัญหา นี่ต่างหากคือปัญหาที่ต้องปฏิรูป ใครก็ตามที่บอกจะเป็นสมัชชาปกป้องประชาธิปไตยถ้ามองไม่เห็นอันนี้ คุณเป็นแค่สมัชชาปกป้องการเลือกตั้งและเป็นเครื่องมือเป็นสมุนของเผด็จการเข้าใจหรือยัง นั่นแหละครับสิ่งที่ประชาชนอยากจะพูดกับคุณ ข้อที่สองคุณยิ่งลักษณ์ และพรรคเพื่อไทย พวกเราอยากจะให้ โทษในคดีคอร์รัปชันเนี่ย สูงกว่านี้และที่สำคัญไม่มีอายุความ คุณยอมไหมทำไมคุณไม่ยอมผมไม่เข้าใจ ทำไมคุณไม่ยอม แล้วปปช.นี่มีคดีค้างเยอะเหลือเกิน C2 ทุจริตก็เข้าคิว นายกทุจริตก็ไปต่อ C2 ทุจริตคิวยาวเป็นหมื่นคดี แล้วเมื่อไหร่มันจะปราบได้ เพราะฉะนั้นเราอยากจะทบทวนอำนาจปปช.ให้จัดการเฉพาะนักการเมือง ข้าราชการล่างๆเล็กๆให้ผู้บังคับบัญชากับตำรวจรับไปเราจะเอาไอ้ตัวเหี้ยข้างบนเนี่ยจัดการภายใน1 ปีทุกคดีติดคุกทันทีเนี่ยไม่เอาหรอ แล้วอัยการเนี่ยโยกโยอยู่เรื่อย ให้ปปช.เนี่ยสอบสวนเองฟ้องเองเลยเป็นทั้งอัยการและพนักงานสอบสวนในตัวเองเลยเอามันให้อยู่คุณยิ่งลักษณ์ยอมไหมทำไมไม่ยอม เพราะฉะนั้นพี่น้องฮะ สิ่งที่พวกเราขอปฏิรูปก่อนเลือกตั้งเนี่ย เราต้องการให้โครงสร้างทางการเมืองการปกครองเนี่ย มันไม่เปิดโอกาสให้เหี้ยมันเข้ามาอีก เท่านั้นเอง ปีกว่าๆก็เสร็จ แล้วระบอบทักษิณเนี่ยเห็นผู้คนเป็นกบ นครสวรรค์เลือก ไทยรักไทยเอาเงินไปภูเก็ต คุณยังไม่เลือกพวกเรา หอประชุมไม่ตั้งตอนนี้อารมณ์ไม่ดี นะ ระบอบทักษิณ เห็นราษฎรเป็นกบ แล้วก็เรียกมาใครจะมาสวามิภักดิ์ก็จะได้รางวัล ซึ่งเงินเราทั้งนั้นเขาทำตัวเป็นระบบอุปถัมภ์ เพราะฉะนั้นถ้าเราปฏิรูปซะ ให้แต่ละพื้นที่เนี่ยประกันงบประมาณที่จะบำรุงพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นของพรรครัฐบาลหรือไม่ก็ตามทุกคนทุกจังหวัดต้องเสมอภาคคุณยิ่งลักษณ์ยอมไหม พรรคเพื่อไทยยอมไหม ทำไมคุณต้องเห็นพวกเราเป็นกบ ทำไมไม่ไปหาคุณคุณก็มาให้อาหาร เราไม่ใช่กบเราเป็นประชาชน เท่านั้นแหละที่เราพูดกับคุณทุกวันนี้ ท่านพี่น้องครับ งานที่เรียกว่าปฏิรูป ก่อนเลือกตั้งเนี่ย มันอธิบายได้ ว่าเป็นความพยายามที่ทำให้การเลือกตั้งเนี่ยเลือกแล้วเนี่ยมันตั้งประชาธิปไตยจริงๆไม่ใช่ตั้งเผด็จการ เพราะมันตั้งโครงสร้างที่เอื้ออำนวย บวกกับความเคลื่อนไหวของพวกเราที่เป็นกปปส.จังหวัดเป็นส่วนกลางตรงนี้ เราก็มีความเคลื่อนไหวและมีระบบที่เอื้ออำนวย แล้วเราจะสามารถล้างชาติบ้านเมืองให้มันพ้นเหี้ยพวกนี้ได้นี่คือสิ่งที่เราเชื่อและเราจะทำ เราไม่ใช่ คนที่บ้าๆบอๆอยากจะยึดประเทศเหมือนกับเป็นเหมาเจ๋อตุง จะตั้งสภาอะไรก็ไม่รู้ ไม่ใช่ เรามาเพราะเราเห็นความไม่ถูกต้อง แล้วเราก็จะแก้ตรงนั้น คนดีๆทั้งนั้น ไม่ได้ ทำเพื่อคุณสุเทพเราทำเพื่อบ้านเพื่อเมือง แล้วคุณยิ่งลักษณ์คุณโปรดรู้ไว้ คุณไม่ได้ต่อสู้คุณสุเทพ สิ่งที่คุณเผชิญคือประชาชนที่ไม่มีทางแพ้ ยืนยัน ไม่มีทาง ที่เห็นอยู่ตรงนี้ เป็นเรื่องการปรากฏตัวณวันเวลาหนึ่ง แต่จิตใจและคุณภาพ เพิ่มขึ้นทุกวัน ปริมาณเพิ่มขึ้นทุกวันแล้วจะเพิ่มขึ้นทุกทีทุกที ถึงจุดหนึ่งคุณจะเจอสึนามิ คุณจะเจอประชาชนนี่เป็นสึนามิ แล้วจะกวาดคุณลงไป เหมือนกับประธานาธิบดีระบบของมาคอส ตอนมาคอสพ้นจากอำนาจนะพี่น้อง ยื้อกันเป็นเดือน ประชาชนก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเหนียวแน่นขึ้นเป็นปึกเป็นแผ่นขึ้นถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะครับ เป็นน้ำเลยเป็นสึนามิเลยกวาดทีเดียวเนี่ยมาคอสหนีแทบไม่ทัน นั้นคุณยิ่งลักษณ์อย่าดูถูกประชาชน ดูเป็นคนๆนะเหนื่อยได้เมื่อยได้ แต่ถ้าดูเป็นประชาชนที่เป็นแอบสแตรก เป็นจิตสำนึก ที่ไม่ย่อท้อบุกบั่นแล้วเราก็ ปรากฏขึ้นแล้วประเทศนี้มีเจ้าของแล้ว มีความยืนหยัดแล้ว มีจิตที่เป็นเสรีแล้วมุ่งมั่นแล้ว มี political will มีเจตจำนงแล้ว ขณะนี้นะครับ เราได้ผ่านขั้นตอนที่หนึ่งไปแล้วคือสร้างฉันทามติ ว่าระบบเชี่ยอย่างนี้อยู่ด้วยไม่ได้นี่เขาเรียกฉันทามติ ไม่ยอมอีกแล้ว ตอนนี้ระยะที่สอง เรากำลังจะสร้างประชามติ ว่าเราต้องการปฏิรูปบ้านเมืองไปในทางนี้ทางนี้ เลือกตั้งที่ไป เปิดช่องให้เหี้ยเข้าเล้าเนี่ยเราไม่เอาเราขอเวลาจะปฏิรูปตรงนี้ตรงนี้ นี่คือประชามติที่เสนอไป แล้วมันกำลังเข้าไปในความเข้าใจของพี่น้องร่วมแผ่นดิน จุดนี้แหละครับ ที่มันคืบหน้ามาแล้ว พวกเขาพ่ายแพ้มาตลอด พ่ายแพ้มาตลอด ยิ่งลักษณ์ตอนนี้หลบไปเชียงใหม่ ไปดูเผาป่าดูควันในไม่รู้ นี่ก็กลับมาแล้วก็ย่องหลบ ตัวปากหมาทั้งหลายเงียบหมดครม.หายหมด เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นนะฮะ จุดนี้เนี่ย ผมว่าเลยกลางทางแล้ว ประชาชนกำลังสั่งสมขึ้น แล้วก็คงต้องรอกรรมการกกบส.เขา นะฮะเขาจะวาง ยุทธศาสตร์ยุทธวิธียังไง เพราะฉะนั้นผมรับมายืนยันกับพี่น้องในวันนี้เท่านั้นว่า ยืนขึ้นมาได้เลยครับ เราไม่ใช่กบฏ เราไม่ใช่พวกชอบความวุ่นวาย เราเป็นคนรักบ้านรักเมือง มาด้วยสติด้วยปัญญาไม่ได้รับเงินไม่ได้หลงใคร เรามาเพราะมองหน้าลูก ที่บ้าน ว่าอนาคตจะเป็นยังไง มองพ่อมองแม่มองผู้ใหญ่ ว่าเราทำไมละทิ้งหน้าที่ไม่ดูแลบ้านเมืองที่ท่านดูแลมา เท่านั้นเองครับคือจุดตรงนี้ นี่คือประชาชน ได้เกิดขึ้นแล้วขอให้รักษาสปิริต รักษาสุขภาพ ชัยชนะอยู่ไม่ไกลครับ แล้วเราก็จะไม่มีนายกโง่ๆอย่างนี้แน่นอนขอบคุณฮะ
ขอบพระคุณอาจารย์แก้วสรร อติโพธิค่ะ